ขออนุญาตนะครับไป ครับผมขอบคุณครับ ครับ เดี๋ยวลงมาใหม่ลงมาใหม่อีกรอบเดี๋ยวไม่ให้ออกอีก
ได้อีกครับ
เมื่อกี้ไม่ให้เข้าคราวนี้ไม่ให้ออก
โอ้โหแน่นนิดนึงนะครับไปก่อนรอบนึงนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
มีปัญหาอยู่คนเดียว
นิดเดียวไม่เยอะหรอก ไม่เยอะ
โอ้โห เที่ยว hood แม่ง
ใช่ครับเหลือเหลือ ครับ
hood แม่ง flush ดีจังเลยอ่ะ
ครับพี่ไม่
คือจริงๆมันต้อง drop ลงมาหรือว่ายังไง
นี่ คือคือจริงๆอ่ะเขาแนะนำให้ลงมาอย่างนี้ครับให้มันใกล้อาหารแต่ผมคิดว่ามันเสีย headroom มันน้อยมากเลยครับมันเตี้ยก็เลยแบบ
ใช่ไม่งั้นมันก็เกะกะมันก็ไม่สวยนะ
เออ แล้วแพงแพงกว่าแบบ เท่าสองเท่าครับอันเนี้ย
อ๋อมันไม่ใช่ซื้อ hood มาแล้วแล้วตัดไอ้ตัวนั้นออกอะมันเป็นตัวของมันเลย
ไม่ ตัวของมันครับ ใช่ครับผมก็งงเหมือนกันว่าต้องดูดควันแพงขนาดนี้เลยเหรอวะ
พอฝัดเข้าไปแบบนี้แล้วแบบว่าแม่งแบนเลยอ่ะดูแบบว่า
ใช่
โล่งอ่ะ
แล้วพลังมันแบบถึงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ก็ต้องต้องเปิดแรงครับเป็นเปิดแรงช่วย
เขาอย่างนี้เลยนะเขาผัดกับข้าวได้มือเดียวนะต้องจับไว้นะต้องจับไว้แม่งแม่งดูดติด
เพราะอะไรครับเพราะ
โอ้
อย่างนี้เลยนะเฮ้ย
โอ้